เจนนี่แซะใครโพสต์โสดอยู่ในโหมดเมียถ่ายรูปให้ ตำรวจหนุ่มโผล่คอมเมนต์ ใครจีบใครเช็คให้ดีโพสต์โสดแต่อยู่ในโหมดเมียถ่ายรูปให้ โสดสวยๆ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดโพสต์ข้อความสื่อถึงใครกันว่า คนชายๆทำโพสต์โสดแต่อยู่ในโหมดเมียถ่ายรูปให้ พร้อมบอกว่า ใครจีบใครเช็คให้ดีนะ เราก็เช่นกัน งานนี้ตำรวจหนุ่มมุชินยิว หรือยิว ฉัตรมงคล สมแก้ว พระเอกมิวสิกของเจนนี่ที่มีข่าวกันก่อนหน้านี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า ไม่รู้ลงนี่ครับ มาถ่ายให้หน่อย ซึ่งเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบพร้อมแซวด้วยว่า เอากี่รูปดีคะ ไปเดทกัน หยอก ขณะที่มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวเป็นจำนวนมาก เช่นร้ายกาจนักนะครับ คุณตำรวจหมวดพ9ซึ่งตำรวจหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า ก็พี่เขาโสดจีบไม่ได้หรอครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด